หรือบอกไอ้ต่อไม่ขับเลยไป เพราะวันนั้นไอ้ต่อมันลงอ่ะมันจอดก่อนเข้าด่าน ก็เลยขอรถคนรถมันไง
สวัสดีทุกท่าน
เปิดแล้วเหรอ
เดี๋ยว
เปิดเร็วจังอะ
วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมชมเมือง ชลบุรี สำหรับใครที่ยังไม่หลับไม่นอนนะ พามาเยี่ยมชมเมืองชลบุรี
สภ.ศรีชา
อ๋อสภ.ศรีราชาศรีราชาศรีราชา มาดูการตั้งจุด น่าจะเป็นจุดตรวจนะครับ นะจุดสกัดคงไม่ใช่หรอก
ด่านตรวจข้างหน้า ป้าย150 เมตร เปิดไม่ทัน สวัสดีครับ
เวลาเช็ดหน้ากล้องหน่อยก็ได้นะ เช็ดกล้องไม่กล้องหน้าพี่เมื่อกี้เนี่ยมันมัวเห็นไหมนะ
แสง
เอาเสื้อเช็ด ถ้ากล้องมัวมันจะสะท้อนแสงออกอย่างนั้น
อ๋อ เนี่ยนะ
ดูลักษณะการวางกลวย
จุดตรวจสภ.ศรีราชา
สภ.ศรีราชา
ชลบุรี สอบถามไม่เฉยครับพี่ เชิญครับเชิญ เดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชม
เป็นหมวกทองนะ ที่
หมวกทองหมวกทองหมวกทอง
เห็นเป็นหมวกทอง จอดในโรงพักเลย โอเคครับเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยว
รีบจอดรีบจอดเดี๋ยวเขาหยุดก่อน
จอดรถก่อน หมวกทองด้วย เดี๋ยวกลับห้องแป๊บ
ตั้งอยู่หน้าสภ.ศรีราชา <coughs> ตั้งอยู่ด้านหน้าเลย เดี๋ยวพาไปดู โอ้ ดูกองพระป่า กองพระป่า อย่าลงถนนนะครับอย่าลงถนนนะ
เป็นจุดหมวกทอง
พามาเยี่ยมชมวิธีการปฏิบัติหน้าที่ของสภ.ศรีราชา เป็นจุดตรวจ หมวกทอง เป็นจุดตรวจหมวกทองนะครับตั้งอยู่หน้าสภ.ศรีราชาเลยครับ นี่สภ.ศรีราชา พามาดูวิธีการปฏิบัติหน้าที่ มีใครอยู่หน้ารถไหมไม่มีนะ66อันนี้เป็นหลังด่านนะครับหลังด่าน วิธีการปฏิบัติคือถนนสี่เลนถนนสี่เลน เอากลวยไปกั้นไว้ นะครับให้เหลือเลนเดียว เอากลวยกั้นไว้3เลนให้เหลือเลนเดียว นะครับ ลักษณะแบบนี้ น่าจะต้องเป็น จุดตรวจนะครับจะต้องเป็นจุดตรวจ เป็นของหมวกทองครับหมวกทอง ใช้เจ้าหน้าที่อยู่หลายนายเหมือนกัน นะครับ ก็ อันนี้สภ.ตั้งหน้าประตูสภ.เลยง่ายดีสะดวกนะครับสะดวกต่อการตั้งสะดวกต่อการเก็บ มีหัวหน้า ดู รถจะมายังไง <laughs> ก็คือถนน3เลนนะครับถนน3-4เลนถนน4เลน เอากลวยมากั้นไว้ กลวยกั้นไว้บีบให้เหลือเลนเดียว จริงๆแล้วลักษณะการตั้งแบบนี้นะครับ สองท่านที่อยู่ด้านหน้านี้ คือ คนที่มีประสบการณ์พิเศษนะครับหรือว่ามีเซนส์ในการที่จะคัดกรองใครที่จะเข้าไป จุดตรวจทางด้านนู้นนะครับ คนที่จะบอกให้ใครเข้าไม่เข้าคือสองคนนี้เท่านั้นนะครับเนี่ยสองคนนี้เท่านั้นที่จะคนบอกว่าให้เข้าตรวจหรือจะให้ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะมายืนด้านหน้าสองคนนี้จะต้อง เป็นคนที่มีประสบการณ์สูงนะครับ มีความสามารถพิเศษ นะครับ เพราะจะเป็นคนแรกเลยที่สามารถบ่งชี้ได้ว่าใครจะต้องโดนตรวจใครจะต้องโดนค้น ใครมีข้อสงสัยใครมีพิรุธ ต้องสองคนนี้เท่านั้นครับ เห็นไหมฮะ นะ อันนี้เขาวิ่งมานี่บางคนนี่มองไม่เห็น นะครับ จริงๆแล้วการตั้งกลวยเนี่ยนะครับมันจะต้อง บ่งชี้ไปตั้งแต่ตรงนู้นอันนี้เอามาบีบตรงข้างหน้านะครับบีบตรงข้างหน้าเพื่อให้เขาลดกลวยเข้ามา เอาแบบนี้เลย ผมยังไม่ได้ดูป้ายนะ ผมอยู่หลังกลวยอยู่หลังกลวยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมมากีดขวางการจราจรไม่ใช่นะ ผมอยู่หลังกลวยให้ดูลักษณะการวางกลวย เพื่อบีบรถให้เข้าไปตรงที่เขาจะเรียก มาเยี่ยมชมครับไหนๆก็มาเที่ยวเมืองศรีราชาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ถนนสี่เลน ถนนสี่เลนแต่ ปิดเลนให้เหลือเลนเดียว จริงๆแล้วป้ายนี้นะครับมันน่าจะมีไฟแสงสว่าง ให้มองเห็นได้เด่นชัด แต่ตรงนี้มันมืด ตรงนี้มันมืด นะครับ ไอลักษณะการวางกลวยก่อนเข้าด่านเนี่ย รถเขาวิ่งมาสี่เลนนะครับวิ่งมาสี่เลนแล้วก็บีบ บีบปุ๊บหน้าด่านเลย ปุ๊บเข้าด่านเลยเข้าจุดตรวจเลย เรื่องระเบียบการตั้งจุดตรวจเราไม่พูดถึงนะ เพราะว่าพูดบ่อยแล้ว
ก็อย่างนี้นะครับ จริงๆเนี่ยต้องเป็นเบอร์มือถือส่วนตัวใช่ไหม นะครับเบอร์ผู้บังคับการนี่ต้องเป็นเบอร์มือถือส่วนตัว
อันนี้ยั
ยังเป็นเบอร์
งไม่ทันสมัย
038 อยู่เลย นะครับ038อยู่เลย
ยังไม่ทันสมัยนะ
ยังไม่ทันสมัย
ตามคำสั่งการตั้งจุดตรวจข้อ 3.3 นะครับข้อ 3.3 ระบุชัดเจนจะต้องใส่เบอร์มือถือผู้บังคับการและจะต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์เคลื่อนที่ด้วยนะเบอร์ศัพท์เคลื่อนที่ด้วยนะแต่อันนี้ยังเป็น038อยู่เลย แสดงว่าป้ายนี้นานมาก นะ คำสั่งออกมากี่คำสั่งไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ทำไมยังเป็น038ผมไม่เข้าใจ ทั้งที่ระเบียบก็ออกมานะ ว่าให้เป็นเบอร์มือถือผู้บังคับการ ชอบเลียนแบบสนอะไรนะสนประเวศอันนั้นเอาเบอร์เสมียน
เบอร์เสมียน
ครับ
ขออนุญาตสอบถามนะพี่กล้อง body cam ต้องติดตัวทุกนายป่ะ
ทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ครับ
มี2นายระดับผู้กอง1นายกับนู้นใน10ป่ะ2ผมไม่มีกล้อง
แสดงว่าไม่พร้อม
ไม่พร้อมไม่พร้อม
ผู้บังคับการนะครับ
ไม่พร้อมครับ
ผู้บังคับการชลบุรีคำสั่งเมื่อวันที่2 กุมภาพันธ์ที่ท่านออกมาบอกว่า ถ้า เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่มีกล้อง body camera ห้ามปฏิบัติหน้าที่เด็ดขาด แสดงว่าคำสั่งนี้ เปรียบเสมือนการสั่งขี้มูก เพราะลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน บางคนไม่มีกล้องแต่ก็ยังมายืนตรวจยืนค้นประชาชนอยู่ ผมถามว่าเวลาเกิดเหตุท่านจะเอาหลักฐานที่ไหนไปยืนยัน ความบริสุทธิ์โปร่งใสตรวจสอบได้ ตามที่หนังสือท่านสั่งการ มันใช้ไม่ได้กับตำรวจทุกคนนะครับผมจะบอกท่านผู้บังคับการให้นะครับ ยังไงก็ผู้บังคับการหรือผู้กำกับสภ.ศรีราชานะครับนี่สภ.ศรีราชา การที่ท่านออกคำสั่งแล้วลูกน้องไม่ฟัง มันก็จะบ่งบอกถึงศักยภาพ สิ่งที่ท่าน บอกสิ่งที่ท่าน ให้ลูกน้องปฏิบัติ
มันได้หลายเรื่องนะฮะที่ เอาว่าที่ท่านตั้งมันไม่ตรงกับเจตนารมณ์ที่กฎหมายไอ้นี่ไว้หรอกนะฮะ
นะครับอรรถรสนะฮะติดตามในเพจ
เพียงแต่ว่าพวกท่านมาตั้งอย่างนี้แล้วเป้าหมายที่ชัดเจนท่านก็ไม่ได้สืบต่อมาก่อนท่านค้นของท่านไปเรื่อยๆทีนี้ประชาชนเขาก็มอง ฮะ
งานเข้างานเข้า
นะเพราะว่า
การจะตั้งจุดตรวจได้นะครับมันต้องมีเหตุอันสมควร ไม่ใช่อยู่ดีๆอยากตั้งก็ตั้งไม่ได้นะครับ มันต้องมีเหตุอันสมควรว่าบริเวณนี้ มันมีผู้ก่อเหตุมีการขนยามีการจี้ปล้นมีการอะไรต่างๆต้องใช้เหตุอันสมควรในการที่จะมาตั้งนะครับ เพราะการตั้งจุดตรวจเนี่ย มันทำให้ ประชาชนคนที่เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้รับผลกระทบ นะครับ ถามว่าจุดตรวจดีไหมดีครับ แต่จุดประสงค์ในการตั้งจุดตรวจเขาให้ตั้งก็ต่อเมื่อมีเหตุผลอันสมควรถึงจะตั้งได้ แต่เวลาเราถามหาเหตุผลอันสมควรว่าทำไมถึงตั้ง จะได้คำตอบเหมือนเดิมนั่นก็คือตั้งตามวงรอบตั้งตามคำสั่งผู้บังคับบัญชานะครับเราจะได้คำตอบแบบนี้ประจำเลย ทั้งที่ในระเบียบเขาก็ระบุชัดเจนนะครับ การจะตั้งมันจะต้องมีเหตุอันสมควรว่าเฮ้ยตรงนี้มีการก่อเหตุเกิดขึ้นนะจะต้องมีการตั้งเพื่อระงับเหตุหรือมีการ ก่ออาชญากรรมหรืออะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นบริเวณถนนเส้นนี้ถึงจะต้องมาตั้งนะครับ แต่พอเราถาม มันจะได้คำตอบเหมือนเดิมนั่นก็คือ ตั้งตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา แสดงว่าผู้บังคับการเนี่ย ท่าน ไม่ได้ศึกท่านไม่ได้ดูรายละเอียด ในการที่ผู้ใต้บังคับบัญชาจะขออนุญาตตั้งนะครับ พอมีหนังสือไปขออนุญาตตั้งปุ๊บท่านอนุมัติอย่างเดียวเลย ผมถามหน่อยครับว่าการที่ท่านให้ผู้ใต้บังคับบัญชามาปฏิบัตินี่ แล้ว มันไม่เป็นไปตามระเบียบ ในการตั้งจุดตรวจ ใครจะลงโทษท่าน อันนี้คือคำถามเฉยๆนะครับ แต่ก็ยังดีหน่อยที่ ตั้งอยู่หน้าสภ.นะครับ ดีหน่อยตั้งอยู่หน้าสภ.ก็ถามว่าแสงสว่างเพียงพอไหม ก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ โปร่งใสตรวจสอบได้ไหม กล้อง CCTV มีนะครับ กล้อง CCTV มี2ตัวนะครับ แล้วก็เมื่อกี้มีรายงานว่า ตำรวจบางนายไม่มีกล้อง body camera ซึ่งในระเบียบเขาก็บอกไว้แล้วว่าถ้าไม่พร้อมอย่าตั้งนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย การตั้งจุดตรวจทุกครั้งนะครับ ผู้กำกับ หรือรักษาการแทนผู้กำกับ จะต้องออกมาสุ่มตรวจการปฏิบัติหน้าที่ของลูกน้องนะครับ ไม่ใช่ว่าให้ลูกน้องมาตั้งตามอำเภอใจอยากเลิกเมื่อไหร่ก็เลิกทำอะไรก็ทำไม่ใช่นะครับ ท่านจะต้องออกมาสุ่มตรวจการปฏิบัติหน้าที่ของลูกน้อง นะครับอย่าปล่อยให้ลูกน้องทำแบบ โดยพละการ เพราะในระเบียบเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ การตั้งจุดตรวจจะต้องมีผู้บังคับบัญชาออกสุ่มตรวจ ในการปฏิบัติหน้าที่ แต่ถามว่ามีไหมผมก็ไม่รู้ว่ามีมันหรือเปล่า แต่ไม่น่าจะสุ่มไกลนะครับเพราะนี่คือโรงพัก เนี่ยโรงพักศรีราชา สำหรับคนที่คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับ เรามาเยี่ยมชม การปฏิบัติหน้าที่นะครับ การตั้งจุดตรวจเป็นเรื่องดีครับ แต่จะให้ดีที่สุด ต้องปฏิบัติตามระเบียบและคำสั่ง นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นเจ้าหน้าที่เยอะกว่านี้นะไม่รู้หายไปไหนบ้าง เอาอยู่ดีๆรถไปไหนหมดอ่ะ อยู่ดีๆรถหายหมดแล้ว
ยังไม่มารถยังไม่มา
นั่งรอนั่งรอ รอดูวิธีการตรวจการค้น <coughs> เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเข้าตามระเบียบมาตรา 93 หรือไม่
มันไม่ได้พี่ตามที่ เข้าใจง่ายเลย ตรงหน้าโรงพักมันจะมีสถิติอะไรอาชญากรรมอะไรตรงนี้นะ
ก็ใช่ไงผมถึงถามว่ามันมีเหตุอันสมควรอะไรที่มาตั้ง
ถ้ามี เหตุอาชญากรรมฉุกชิงวิ่งราวอยู่ที่หน้าสภ.นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้ว ไม่ต้องพูดถึงแล้ว
<coughs> มันจะเป็นแบบการอำนวยความสะดวกหรือเปล่าเวลามาตั้งหน้าโรงพักเจอปุ๊บก็ส่งโรงพักเลยไงอำนวยความสะดวกประชาชนไง
ไม่ได้
ไม่เข้าข่ายใช่ไหม
ไม่
อ๋อ
แล้วตอนนี้ระดับสารวัตรนี้เขาไปอบรมมาถ้ามาเป็นจุดพวกนี้มันต้องไปลิงก์มันต้องขอรหัสถึงจะตั้งได้นะกล้องตรงนี้ต้องรันถึงสตชนะสตชต้องดูได้
ใช่ อือฮึ
แต่ถ้าหมวกทองมานี้มันก็ต้องอาชญากรรมหรอมันมีเหตุหรือเปล่าถ้าไม่มีเหตุก็ตรวจฉี่แค่นั้น เพราะถ้าว่าเป็นการป้องปรามอาชญากรรมครับมาป้องปรามอะไรหน้าป้องกันอะไรอยู่หน้าโรงพักตัวเอง มันย้อนแย้งกันมาก
หน้าผับหน้าบาร์เยอะแยะไม่ไปใช่ไหม อันนี้ตั้งหน้าโรงพัก ถ้าถึงขนาดว่ามีเหตุอาชญากรรมหน้าโรงพักนี่ก็โอ้โหอยู่ยากเหมือนกันนะคนศรีราชา จริงๆ
ตรงนี้เขาน่าจะตั้งบ่อยใช่ไหมพี่หน้าโรงพักเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่เขามีสถิติอะไรไหมในการตั้ง
ผมคนกรุงเทพ
คนนี้ ไม่รู้ว่ามีสถิติอะไรไหมนะในการตั้งด่านครั้งนี้นะมีเหตุอาชญากรรมอะไรบ่อยไหมนะ
เดี๋ยวจะให้ไปดูเดินให้ไปดูป้ายทะเบียนรถเนาะ
เดี๋ยวเราจะรอดูวิธีการตรวจค้น
วิธีการตรวจค้น
นะครับ ว่าการตรวจค้น การปฏิบัติหน้าที่เขาเป็นยังไงรอดูครับรอดู
ถ้าผมเป็นโจรนะ ผมไม่กล้าขี่รถผ่านหน้าโรงพักหรอกครับ
เอาจริงเอา บางครั้ง
จริง
เอาบางครั้งโจรโง่ก็มีนะ บางครั้ง
จน จะมาวิ่งราวอะไรพี่มีเซเว่นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็อะไรนี่
เออ
ร้านอะไรแล้วก็ไฟฟ้านี่
แล้วถามที่ทำไมเขาไม่เรียกรถตรวจ
ไม่อย่าไปถามเขาใช้เหตุเขาใช้
ใช่เหตุ
ดุลพินิจอยู่
เว้นอยู่
เราก็รอดูดุลพินิจนี่แหละ
ดูไปเรื่อยครับดูไปเรื่อย
ดุลพินิจของเขาไม่เหมือนกับจราจร
เมื่อกี้เกือบมีเหตุตื่นเต้นนะแต่ตอนนี้ไม่มีเหตุตื่นเต้นอะไรแล้วนะฮะ เหตุการณ์ปกติดีนะ
ของข้างฟ้ามันตั้งเฉยเลยเราออกมา
อะไรนะ
สภ.บ่อวินน่ะสภ.บ่อวินไปตั้งตรงหนองก้างปลาอีกอะ
อ้าว
จากป้อมตำรวจ ก็เข้าไปในนิคมอีก
ที่
อ๋อ
แสดงว่าก็เหยียบจากที่เก่าไปที่ใหม่
เออ
เหยียบไปหน่อย
ไม่เป็นไร
ตรวจฉี่ไหม
มันน่าจะปอกเหมือนเดิมเหรอพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสักครู่สักครู่
สักครู่นี้อยู่ยาวได้ ตั้งแต่พี่เอทำข้อสอบแล้วผมชอบแล้ววันนี้ <laughs> ข้อแรกพี่ทวีปมั่นใจนะแต่เจอพี่เอเข้าไป
แหมใส่กาผิดอีกหน่อยกูว่ากูถูกแล้วนะ
โดนป่วนโดนป่วน
เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จะเหลืออยู่1 2 3 4 นาย นะครับ
5 นาย
5 นายนะครับ5 นาย
เอ๊ะตามหลักแล้วที่ผมได้ยินมากล้อง body cam ถ้าเกิดว่านายหนึ่งนายใดไม่ติดตั้งเนี่ยต้องยกเลิกด่านใช่ไหมพี่
ใช่
ก็ไม่มีไม่พร้อมอ่ะ
ต้องไม่มาปฏิบัติหน้าที่
เออไม่พร้อมอ่ะใช่ไหมผมตามที่ผมได้ยินมานะ
ต้องไม่มาปฏิบัติหน้าที่
แต่ผู้กองหลบไปแล้ว
อ่า
แต่
โดนสวนไปเมื่อกี้
นะฮะ
ผู้กองหนีแล้ว
จริงๆผมอยากให้ยกเลิกด่านนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันไม่พร้อมไงฮะ
ไม่ผมไม่อยากให้ยกเลิกนะ
เออ
ผมอยากให้ขอขยับไปหน้าสถานบันเทิงได้ไหมที่เราผ่านมาน่ะ
อ๋อ
ตรงนั้นจะเป็นการป้องปรามอาชญา
เอาย้ายสถานที่ตั้ง
ครับ ไปตั้งตรงนั้นได้ไหมเป็นการขยายเป็นการป้องปรามอาชญากรรมได้ดีเพราะหนึ่งร้านเหล้าแถวนั้นมันเยอะ
อืม ครับ ครับ อืมอ๋อ
เผื่อมีการทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้ตรงนั้นเลยเมาแล้วขับก็เป่าตรงนั้นเลย
ครับครับ อ
นะผมอืยากให้ไปตรงนั้นนะ
ม ครับครับ
ไม่ถ้าเกิดการขอจุดตรวจใช่ไหมขอตั้งจุดตรวจ ถ้าเกิดเขาขอไปแล้วบอกระบุว่าขอตั้งจุดตรวจหน้าสภ.
อืม
เอาแล้วคนที่อนุมัติเขาไม่ดูเหรอ
อืม
มันไม่เข้าขายที่มาตั้งหน้าสภ.นะในรัศมี1
อืม
เอาจริง
กิโลเนี่ยมันน่าจะปลอดภัยนะ
1 กิโลอืม
ใช่
รัศมี1 กิโลเนี่ย
ก็คือเอาตามผมเข้าใจนะมาเมาอธิบายได้นะ การขอตั้งจุดตรวจจะต้องระบุว่าวันนี้จะไปตั้งที่ไหนใช่ไหม
ใช่ครับเขาขอเป็นรายเดือนเป็นคำสั่งรายเดือน
แล้วระบุว่าวันนี้จะไปตั้งที่ไหนใช่ไหม
อืม
ครับเวลานี้
แล้ว ถ้าเกิดว่าระบุว่าตั้งหน้าสภ.เวลาเนี้ย แล้วคนเซ็นอนุมัติเขาไม่อ่านเหรอ
อืม
ผมว่าเซ็นไปเฉยมั้งผมว่าความรู้สึกผมนะ
ตายแล้ว
เอาตามที่เราเข้าใจประชาชนน่ะ ถ้าเกิดเหตุ ยิงกันทะเลาะมันไม่มีอะไรมันไม่มีสถิติอยู่ตรงนี้ไงครับไม่น่ามา ไม่น่ามาตั้งแต่ผมสนับสนุนนะครับถ้าจะย้ายจุดไปตั้งตรง ที่เราผ่านมาเลยโรงเรียนน่ะอาสสัมชัญศรีราชาขึ้นไปน่ะตรงนั้นผมสนับสนุนนะ ถ้าเป็นการร้องขอพี่แจ๊คก็ลองไปคุยกับเจ้าหน้าที่ร้องขอไปได้ไหมป้องกันอาชญากรรม คนเมาเหล้าหรือคนอะไรทะเลาะเบาะแว้งกัน อันนั้นจะมีประโยชน์กับตรงนี้นะในมุมของผม
ไม่ ผมในมุมของผมนะ ผมมองว่า ถ้าไปตั้ง ใกล้แหล่งสถานบันเทิงสถานท่องเที่ยวเนี่ย มันอาจจะทำให้ผู้ประกอบการหรืออะไรเขาเดือดร้อน
ผู้ประกอบการ
ก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะไม่ไปทำณจุดนั้น หรืออาจอีกมุมหนึ่งก็คือเอาไว้ตั้งตอนเลิกประมาณตี 1 ตี 2
อ่าใช่
ช่วงนี้กำลังเมามันอยู่
ที่แบบว่าใกล้ได้เวลาเลิกแล้วอะไรอย่างงี้
ประมาณนั้น
6 ทุ่มได้ไหมล่ะร้านอาหารเขาปิดได้6 ทุ่มอ่ะไม่ใช่ผับอ่ะ
เอาละ
เขาปิด6 ทุ่มนะ ถ้าตามกฎหมายจริงเนี่ย6 ทุ่มก็คือเก้าอี้ยกขึ้นแล้วนะ
อืม
เก้าอี้ยกขึ้นบนโต๊ะแล้วแต่ว่าก็อนุโลมกันได้ไปถึงเที่ยงคืนหรือเที่ยงคืนขึ้นถึงตี
นะ
1
อืม
ครับแค่นั้น
เพราะว่าถ้าจะหยุดรถมันต้องเป็นเจ้าพนักงานจราจรแล้วต้องพบการกระทำความผิดแล้ว จริงไหมน้องแก๊ก
ผมนอนนาครับผมเพิ่งมา
เอาตายเลยหมอว่าไงเห็นด่านหมวกทองแล้วจริงๆการตั้งด่านเนี่ยเขาให้อำนาจเจ้าพนักงานจราจรนะ
ถูกครับ
แล้วทีนี้ ตำรวจสายปอเนี่ยจริงๆตามกฎกระทรวงนะที่เขาแบ่งส่วนราชการไว้ สายปอไม่มีอำนาจตั้งด่าน
เอาง่ายๆครับคุณลุง ถ้าสถิติว่าตรงนี้มีเหตุฉกชิงวิ่งราวกันก็ไม่เอาแล้วไม่มีความปลอดภัยแล้วผาสุกแล้วศรีราชา
ใช่ไหม
มันอยู่หน้าโรงพัก
เพราะหนึ่งอ่ะการที่จะขออนุญาตตั้งจุดตรวจได้เนี่ยมันจะต้องมีเหตุอันสมควร
ถูก
ไม่ใช่ว่าคิดอยากตั้งตรงไหนก็ตั้ง ต้องเอาเหตุผลอิงเป็นหลักว่าสถิติหน้าสน.หน้าสภ.เนี่ย มันมีการก่อเหตุเกิดขึ้นบ่อยไม่เว้นแต่ละวันถึงไปขออนุญาตผู้บังคับการก็อนุญาตอะไรเงี้ย
บ่อย
อันนี้คือหลักความเป็นจริง แต่ ในมุมมองของประชาชนถ้าเกิดหน้าสภ.แล้วมีการเกิดเหตุขนาดนี้ แล้วถามว่าที่อื่นที่มันไกลจากสภ.มันจะปลอดภัยไหม
เพราะว่าพื้นที่รับผิดชอบของ ตำรวจศรีราชานี่มันไม่ใช่แค่หน้าสภ.
ใช่
ใช่ครับ
แต่ที่เน้นมาตั้งตรงถนนสายหลักเนี่ยบอกว่าเพื่อป้องกันเหตุเนี่ยมันไม่ฟังแล้วมันรู้สึกทำแม่งนะแม่งไงไม่รู้
อืม
เขาเรียกไม่สมเหตุสมผล
ใช่ไหม
มันไม่เข้าอ่ะ
ย้อนแย้งอ่ะย้อนแย้งกัน
มันไม่เข้าองค์ประกอบ
มันย้อนแย้งกันเองนะมาเหมา
ครับย้อนแย้งกัน ครับ
แต่อย่าลืมนะว่า ทุกคำถามที่ประชาชนถาม เราจะได้คำตอบถึงแม้ว่าคำตอบมันจะจริงไม่จริงก็ช่างแต่เราจะได้คำตอบ เพราะฉะนั้นคนฟังต้องพยายามฟังแล้ว คิดวิเคราะห์ควย
อืม
ว่า
ยาวอะไรอ่ะ
คิดวิเคราะห์แยกแยะ คำตอบที่ได้มา
เออ เออ
อย่าเชื่อทุกคำตอบนะ
เออ
ถึงแม้ว่าเราจะถามตรงประเด็นแต่การเขาที่เขาตอบเรามาเนี่ยบางครั้ง อาจ
เออ
จะมีส่วนถูกอยู่บ้าง
เออ
แต่ถ้าเรามองในหลักความเป็นจริงอ่ะ บางทีมันไม่เคยตรงคำถามเลยซ้ำไป
ใช่ ตอบพยายามกลบเกลื่อน
แต่ ถูกต้อง
อืม
แต่ก็
จริงไหมหมอ
ผมว่า
เออ
จะพูดยังไงก็ เอาตัวรอดเป็นยอดดีแต่ละคน
เออ
คอแล้วก็จุด
เออ
วอจุด
เออ
ยอจุด ยาคอวยอ
อ๋อ ไม่ใช่มันลืมใส่จุด
เอาผม อันนี้ผมพูดอักษรย่อผมไม่ได้พูดคำรวมถ้าคำรวมมันต้องเป็นคำเดียว
เออ ก็นั่นแหละลืมใส่จุด
อักษรย่ออักษรย่ออักษรย่อ
แต่อยากเจอน้องขามเลยพี่น้องขามตั้งเลย
เออ แล้ว ตะกี้นี่ถามเขาว่าไอ้เรื่องวิทยุสื่อสารเพราะว่าตอนนี้ ที่เขากำหนดให้ใช้มันต้องเป็นรุ่นหัวเว่ยต้องเป็นยี่ห้อหัวเว่ยมี จอครึ่งกับจอเต็มจอครึ่งรู้สึกว่าจะ70,000 กว่า
เอาป๋าดูราคาดิ
ไม่อันนี้จริงอันนี้จริงเขาทำว่าแล้ว มีคนนะครับมีประชาชนแนะนำเลย ถ้าจะซื้อรุ่นพวกนี้ซื้อ iPhone 14 15 แจกไปเลย
ใช่
มันมีคุณสมบัติดีกว่าเยอะ
ใช้ได้กว่าใช้ได้ดีกว่าวออีก
ใช่ครับ บันทึกภาพอะไรก็ได้มีอะไรในตัวหมดมีแอปมีการทำงานที่ล้ำกว่าตัวที่จะซื้อ 70,000 เนี่ย ทำไมไปซื้อทำไม 70,000 ไปซื้อเครื่องละ 40,000 50,000 แจกไปเลย
คืออันนี้ก็ทำให้ประชาชนสงสัยว่าอาจจะมี
เอามาเหมา ดู แค่ว่า GT 200เครื่องละเท่าไหร่
ไม่รู้ป๋าไม่เคยใช้
GT 200เครื่องเท่าไหร่มันทำอะไรได้
มันทำได้อยู่ตืดๆแล้วแบตมัน
วัน
อ๋อ
อ่อนแบตมันอ่อน
นี้นักรบด่านเถื่อนนะครับที่ชาวบ้านเขาร้องมามีมากหน้าหลายตา
สวัสดีครับ
เป็นไก่ถิ่นนะครับ
น้องขามพี่น้องขามจุดประสงค์น้องขามวันนี้
ฮะ น้องขามไม่มีใช่ไหม
บอมี สำหรับ FC ที่อยู่ ศรีราชานะครับที่อยู่ศรีราชาชลบุรี ใครที่พบเห็นจุดตรวจจุดสกัดที่มันไม่โปร่งใสนะครับที่มันไม่โปร่งใสนะ
เครื่องกระดูกหมาดูได้แค่ครึ่งหน้าจอ 18,000
ก็ แจ้งเข้ามาได้ที่เพจนักรบด่านเถื่อน เราจะอาสาพาไปดูให้
แล้วพรบอุ้มหายเขาที่เขาขอเลื่อนไปไม่ใช่อะไรหรอกเขาว่า
อันนี้กองพระป่านะครับเนี่ย
กล้องไม่พร้อม
กองพระป่า
เพราะว่าเงินทอนมันคืนเยอะ
เนี่ยกองพระป่า
เนี่ยเขาคิดว่าเขามีอำนาจตั้งได้เต็มที่ พอผลสุดท้าย
อันนี้กองพระป่าคณะใหญ่ครับ
เอาก็ช่วยเจ้าหน้าที่หน่อยครับเราพลเมืองดีก็ช่วยเก็บหน่อยอันนี้นะ
คนไทยหรือเปล่ายืนมองอ่ะ
ก็ช่วยหน่อย
คนไทยหรือเปล่าเนี่ยช่วยเก็บหน่อยเนี่ยควยเกยเนี่ย
ช่วยเก็บหน่อย
เจ็บตัวหน่อยเร็ว
มายกเข้ามายกเข้ามา
ระวังรถด้วยนะ
ที่จริงตั้งแบบนี้มันไม่ถูกครับพี่
อืม
มันต้องมีรถ20อยู่ข้างหน้านู่น
ใช่
20อยู่ข้างหน้าเปิดไฟแบบนี้นะครับ เวลากลางคืนแล้วตัวนี้ก็อีกคันเพื่อเวลาสกัดไล่
ใช่ แล้วก็ไอ้ตรงลักษณะการบีบก่อนเข้าด่านเนี่ยมันจะต้องทิ้งระยะไปจากนู้นไม่ใช่ว่ามาหน้าด่านแล้วก็บีบทีเดียวเลย
อ่า ครับ
14เรียบร้อยครับว14ไปเรียบร้อย
ไอ้ที่มามันวดเข้ามาเมื่อกี้
นะครับ
ไอ้เองก็มาหลบหลัง นี่
เอาคิดมาแข่งกันนะ
เดินปีเข้ามาไอ้นี่มันกลัวเดินหลบหลังพี่ก็คอยเดินแซะ
ไปดูคันนั้นมัน คันนั้นเขาจะออกไปตรวจยึดหรือเปล่ามอเตอร์ไซค์
บอกเนี่ยไอ้ นี่ไง
เดี๋ยวถ้ามันมาอีกผมจะใส่เลยนะ
มอเตอร์ไซค์ไปรุ่นคนนั้นไม่มีป้ายทะเบียนคันนั้น
ถ้ามันมาพูดมาอีกนะ
ตำรวจล็อกไปเมื่อกี้
เขาตรวจสอบเอกสารอะไรไม่เจอเลย
ไม่เจอก็ยึดเลย
เดินเข้ามาใส่ไอ้นี่
เอาให้เขาออกใบตรวจยึดแค่นั้นเอง เขาทำถูกแล้วถ้าไม่มีเอกสารไม่มีทะเบียน
อันนี้ก็เดินหลบหลังนะ
พอไม่มีด่านถนนมันก็โล่งเห็นไหม พอไม่มีจุดตรวจขอโทษผมพูดผิดพอไม่มีจุดตรวจถนนมันก็จะโล่งอย่างนี้เห็นไหมครับ เห็นไหม ถนนผ่านหน้าสภ.ศรีราชานะครับเป็นถนน4 เลนนะครับลาดยางอย่างดีมีไฟกลางเกาะอย่างดีไฟสวยด้วยนี่ผมให้ดูไฟ นี่สวยไหม
ถนนสุขุมวิทอ่ะ
เขาเรียกเสาไฟฟ้าอะไรเสาไฟฟ้า โลมาเหรอ เนี่ยเขาเรียก
ลงมาทำไมปากแหลมพี่
อะไรอะปลาอะไรน่ะ ปลาอะไรอะเสาไฟฟ้าปลาอะไรเนี่ย
ปลาทองแข็ง ป
ไม่รู้ผมไม่อยู่แล้วกันของเรา
ลาที่สมยากปากแข็ง
ไม่แต่ผมเชื่อนะพี่ว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ปลอดภัยแล้วประชาชนอุ่นใจ ถ้ามีเหตุอะไรก็วิ่งเข้าสภ.เลย
ได้
ไม่น่าจะมาตั้ง จุดสกัดตรงนี้นะครับ จุดสกัดจุดตรวจตรงนี้ไม่น่าจะใช่ครับ
มันง่ายดีไงไม่ต้องขนย้ายไกล
โอ้โห
เข้าใจไหม
เอาความง่ายของตัวเองนี่แหละ
แต่เมื่อกี้หนูทำความดี
อ่ะแต่ผมว่าเราไปเป้าหมายที่สองที่เราไปตั้งดีกว่าพี่ยักษ์
ดีมากดีมาก ป่ะ
ไป
วันนี้
เดี๋ยว เจอกันเป้าหมายต่อไป ไหนๆก็มาเยือนสภ.ศรีราชาแล้วนะครับ เรามี โครงการทอดพระป่าทั่วประเทศไทย สำหรับใครที่จะร่วมสนับสนุนบุญกองพระป่านักรบด่านเถื่อนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เดี๋ยวเจอกันที่ ด่านต่อไป ศรีราชาตั้งด่านที่ไหนเจอกันที่นั่น
สรุปก็คือว่าการตั้งด่านณจุดนี้นะฮะ
อันนี้ให้ดูกองพระป่า นี่ วันนี้รู้สึกว่าจะมาเต็มยศนะเนี่ยวันนี้ อันนี้ตัวแทนจากสำนักข่าวสืบสวนอาชญากรรมดูโลโก้ครับโลโก้
พี่หนุ่มสรยา
ครับหนุ่มสรยา ปกติแล้วจะใส่เสื้อพรรคใหม่นะครับแต่วันนี้มาในนามของสืบสวนข่าวอาชญากรรม
อ่า
มีการให้ดูข้างหลังด้วย
ฝากกดติดตามสำนักข่าวสืบสวนอาชญากรรมด้วยนะครับ
ประเดิมงานแรก
เป็นหนึ่งในทีมงานนักรบด่านเถื่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านไว้เจอกันใหม่จุดตรวจหน้า วันนี้สวัสดีครับ